ตอนแรกก็คิดว่าแบบเอ้ยน้ำส้มสายชูยี่ห้อนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่าอ๋อไม่ใช
งงมากแล้วก็คือไปดูน้ำส้มสายชูอสรนั่นเองแต่พอข่าวออกมาฟินจนต้องจิกหมอนกันเลยล่ะค่ะสำหรับคู่จิ้นหล่อมาดเกาหลี
่ เออ
หนุ่มอินสารินดีกรีคิวบอยหนุ่มนะคะจากรั้วจุฬานั่นเองแล้วก็พระเอกสุดฮอตของวิกพระราม4ด้วย กับไฮโซหนุ่มตีค่ะคุณไทยน้องชายไฮโซเซนนั่นเองหลังจากที่มีข่าวลืออักษรย่อน่ารักน่ารักออกมานะคะทำให้ถูกจับตามองว่าเป็นทั้งคู่นี่แหละโดยก็มีคนนำภาพมาเทียบกันค่ะว่าทั้งสองคนเนี่ยมีการใส่เสื้อเหมือนกันอยู่ในสถานที่เดียวกันก็เลยยิ่งทำให้ตอกย้ำถึงข่าวลือนี้นะคะงานนี้ก็ทำชื่อหนุ่มอินสารินนั้นขึ้นเทรนด์ Twitter อันดับ1เลยทีเดียวแต่ยังไงก็ตามค่ะสำหรับคู่นี้ก็มีแต่แรงเชียร์แรงสนับสนุนแหละเพราะว่าทั้งคู่นั้นหน้าตาดีดูเหมาะสมกันยังไงก็แล้วแต่นะคะเรื่องนี้ก็ยังไม่ฟันธงต้องรอการคอนเฟิร์มจากปากทั้งสองก่อนว่าใช่จริงหรือเปล่าส่วนทางด้านของคอมเมนต์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะแทบทุกคอมเมนต์นั้นเชียร์ให้ทั้งคู่นั้นเป็นคู่จริงงานนี้เราก็เลยต้องรอลุ้นกันนะจ๊ะ